สวัสดีค่ะ พี่น้องมาดาม KhonKean มารายงานตัวค่ะ มาเลยค่ะวันนี้มีหยังมาเบิ่งกัน มีตำบักหุ่งค่ะตำแล้วเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็มีอ่าคั่วกุ้งค่ะ แล้วก็มีผัดมาม่าค่ะ มีผักสลัด มีบักเขือ แล้วก็มีบักแตงค่ะมื้อนี้จัดแบบสวยงามเวอร์วังอลังการเลยค่ะบ่เว้าหลายค่ะ เน้นกันเลยจ้ามีอุปกรณ์เสริมพร้อมอืมย่านแสบท้อง มีข้าวพร้อมกินข้าวเที่ยงกันไหมจ้า ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ ถนัดเนาะคั่วกุ้งจ้ะมื้อนี้ภูเก็ตร้อนหลายพี่น้องเอ้ย เป็นบด บดแต่ว่าก็ร้อนอยู่แหมจ้ะ บดแบบร้อนๆแหมจ้ะอืมคั่วกุ้งโอเคอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นผักกาด คือจั่งอยู่แถวบ้านเราไหมจ้ะบ่ค่อยงามปานใดบ่คือบ้านเราจ้ะอืมผัดมาม่า ตอนนี้อยู่ภูเก็ต เข้า Family เข้า อ่า เซเว่น สแกนบาร์โค้ดเด้อค่ะ เพื่อเป็นการตรวจสอบว่า อ่า บุคคลคนนี้ไปไสมาไสแหน่ ถ้าเกิดว่าบุคคลคนนี้เป็นโคโรนาเนี่ย ก็ได้ตามตา ตามตัวได้เร็วได้ไว แล้วก็ได้รักษาฟรีจ้ะ อยู่ภูเก็ต กุ้งหวานหวานพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำฟง อืม บ่บอกให้ บ่ต้องคั่วให้มันแห้งหลายเด้อพี่น้อง มันสิบ่ มันสิบ่มีความหวาน คั่วพอมันสุกนี่ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าดิบโพดเดะ แต่ว่ามาดามบ่ บ่ค่อยมักกินดิบปานใด อ่ะ อืม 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 หาน้ำงงเลย เนี่ย ทักทายวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะค่ะเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ยังใช้ชีวิตบ่ปกติอยู่จ้ะ คลิปการขายของหรือว่าการใช้ชีวิตในการทำงานขายของยังบ่ทันได้มีจ้ะ บ่มีคนมาซื้อของแหมจ้ะ อืม อืม เนื้อมันแน่น หวานดีจ้ะ โอ้ย น้ำฟง มักกุ้งแท้ๆเด้มาดาม แต่ว่าปูเนี่ยบ่ค่อยถนัดปานใด แกะยากโพดจ้ะ อืม ห้างอ่าสรรพสินค้าเขาเปิดได้สองมื้อเลยจ้ะ มื้อวานมื้อแรก มื้อนี้มื้อที่สองจ้ะ บ่ได้กล้าไป อืม <chuckles> ถ้าแม่นกินตำบักหุ่งเสีย กินหลายๆคนคือสิม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ไว้เหตุการณ์ปกติดีเนาะ ไปเที่ยวหาหมู่กินนำกันหลายๆคน แซ่บปานปลาแดก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แวะมาทักทายเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการกินอาหารในวันนี้และก็ทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้มาดามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ